สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันนะคะ ใน topic ที่ว่าสมัครงานจะผ่านไหมค่ะ กติกาค่ะ มีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองค่ะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ The Empress และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Nine of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง คุณสามารถได้งานนี้ได้นะคะ งานนี้น่าจะเป็นงานที่เหมาะสมสำหรับคุณนะคะ ไปทำงานแล้วก็จะมีความชิลความสบายค่ะ และตัวคุณเองอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าเป็นโอกาสในการเป็นหัวหน้าคนได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ความสามารถก็มีแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ คุณได้ไพ่ Seven of Swords นะคะ Tower และอันสุดท้ายนะคะเป็น The Moon ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ งานที่คุณสมัครไว้ค่ะ มันอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับคุณนะคะ Tower เข้าไปเนี่ยถึงถ้างานไปนะคะ จะอยู่ไม่นานเนาะ The Moon ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณมีความเครียดวิตกกังวลสูงนะคะ งานที่คุณสมัครไว้ในช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องอยู่ข้างในนะคะ ยังไม่ใช่ที่ของคุณค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ Six of Wands นะคะ Judgment และสุดท้ายนะคะเป็น Four of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สาม เขามีโอกาสที่จะเลือกคุณนะคะ แต่ว่า Judgment ขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณค่ะว่าจะเลือกจะไปอยู่กับเขาหรือเปล่านะคะ Four of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณเองค่ะ อาจจะคิดถึงความมั่นคงค่อนข้างมากนะคะ หรือว่าหวงแหนตำแหน่งเดิมในอีกมุมนึงค่ะ บริษัทใหม่นะคะ เงินอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นสูงนัก ฉะนั้นขึ้นอยู่กับคุณค่ะว่าจะไปกับเขาไหม แต่ว่าเขาเลือกคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม ใครเลือกไพ่กองไหนค่ะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไรค่ะ เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ